จะรับมืออย่างไรถ้าชีวิตไม่เป็นดังฝัน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทีมงานมาดามสายฝอสุผู้สุคนนะจ๊ะ มื้อนี้เนาะจ้ะ มื้อนี้เฮาสิมาเว้าสู่กันฟังว่า บทเรียนชีวิตสำหรับสาวๆ หลายๆ ท่านที่อยากจะใช้ชีวิตในต่างแดน อยากเป็นมาดาม อยากมีผัวฝรั่ง กะสิมาเว้าเรื่องราวที่ได้พบได้ฟังได้เจอ เพื่อเป็นประสบการณ์ เป็นอุทาหรณ์ หรือเป็นบทเรียนสำหรับสาวๆ ที่สิมาใช้ชีวิตในเมืองนอกเนาะค่ะ จะเตรียมตัวจั่งใด เอาแล้วพี่น้อง จะรับมือจั่งใด เอาแล้ว เพื่อจะต้องมาเจออิหยังข้างหน้า จั่งได้มาแชร์เพื่อเป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทีมงานสายฝอ ทีมงานเมียฝรั่งสายฝอของเฮา หรือเพื่อนสาวที่อยากจะได้สามีฝรั่ง ไว้เป็นกรณีศึกษา หรือไว้ฟังสนุกสนุกขำๆ เฮฮาได้เนาะจ้ะ ก่อนอื่นเนาะจ้ะ หนึ่งเลย เฮาต้องจุดประกายกับของ ถามกับของก่อนเลยเนาะจ้ะพี่น้องว่า ถ้าฉันได้สามีฝรั่ง ฉันสิเฮ็ดโตจั่งใด ว่าไปบัดนี้ ถ้าฉันได้มาแล้ว ฉันจะทำตัวจั่งใดเนาะ เว้าถึงสาวๆ ที่ตั้งใจอยากมีสามีฝรั่ง หลายคนกะใช้วิธีการคุยกับชาวต่างชาติด้วยวิธีการผ่านอินเทอร์เน็ต แอปหาคู่ เว็บหาคู่ โซเชียลมีเดียต่างๆ หรือบางคนมีญาติ หรือเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มีสามีชาวต่างชาติอยู่แล้ว กะแนะนำให้กันได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่บ่ผิดหรือบ่แปลก เพราะว่ายิ่งสมัยเนี่ย บริษัทก็สามารถตั้งเป็นบริษัทจัดหาคู่ได้คือกัน ยุคสมัยนี้เป็นยุคที่กว้างขวาง การติดต่อ การสื่อสารค่อนข้างสิง่าย แล้วก็ใกล้ตัวมากๆ ถึงตัวไกลแต่ใจยังอยู่ใกล้ ว่าซั่นเด้ ก็ขอแนะนำสาวๆ ว่า เฮาจะคุยกับชาวต่างชาติในรูปแบบใดกะอย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมเด็ดขาดคุณค่าของกะของ กะของนี่ก็อย่าลืมคุณค่าของกะของเด็ดขาด อย่าให้ทุกวิถีทาง อย่าใช้ทุกวิถีทางเพื่อสิแลกกับการที่สิมีสามีฝรั่ง สามีชาวต่างชาติ มันบ่ได้หมายความว่าถ้าเฮาเป็นมาดามแล้ว เฮาสิมียศ มีเกียรติ มีเงิน มีทอง มีไฮโซ มีศักดิ์ศรีโน่นนั่นนี่ มันบ่แม่นเด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมว่า อยากได้ผัวฝรั่ง ก็อย่าลืมให้คุณค่ากับของนำ ให้คิดจักหน่อย คิดจักนิด ว่าการที่เฮาสิเอาโตเฮาไปแลกกับสิ่งที่ได้มา ว่ามันคุ้มบ่ คุ้มไหม เนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาคิดว่ามันมีคุณค่า อย่างน้อยเฮาก็เป็นผู้หญิงไทย เฮามีเสน่ห์ มีคุณค่าในตัวเฮาเอง สาวๆ ไทยน่ะ หลายคนที่มีเสน่ห์ มีความสวยงามในตัวของเขาเอง แต่อย่าไปแลก หรือยอมทุกอย่างเพื่อให้ได้สามีฝรั่ง เพราะผู้ชายทั่วโลกคือกันเบิด พี่น้อง มีทั้งดีทั้งเสีย มีทั้งผู้ฮ้าย มีผู้หล่อ ผู้ดี ผู้โน่นนั่นนี่ ปะปนกันไปเนาะ ชาวต่างชาติก็คือกัน คนไทยคือกัน เพราะการที่เฮาได้คุยกันในระยะสั้นๆ ช่วงเวลาสั้นๆ มันก็บ่ได้สามารถที่สิเฮ็ดให้เฮานี่รู้จักเขาได้ดีพอ รู้จักนิสัยจริงๆ เขาได้ดีพอ ฐานะการอยู่ ความครอบครัวโน่นนั่นนี่ ความเป็นอยู่ของเขาเป็นจั่งใด เฮาก็บ่ฮู้ เพราะว่าเฮาคุยกันด้วยผ่านระบบต่างๆ จากอินเทอร์เน็ต เฮาก็ได้ศึกษากันแค่ลมปากเนาะพี่น้อง ก็ฝากกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สาวๆ ของเฮาเนาะจ้ะ ว่าให้ชั่งใจอยู่นิดนึง ว่าคิดให้รอบคอบ ควรเรียนรู้กันสักพัก ให้ฮู้จักกันดีพอซะก่อน ก่อนที่สินัดเจอ หรือคุยกันแต่งงานกัน ส่วนคนที่เตรียมใจที่สิแลก เพื่อเสี่ยง ทำใจไว้แล้ว จิตใจเข้มแข็ง รับได้ทุกสถานการณ์ นั่นก็คือผู้หญิงไทยที่เข้มแข็งเยี่ยมสุดๆ เลย ในกลุ่มนี้บ่ค่อยน่าห่วงปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ในกลุ่มสาวๆ ที่มีแต่ความฝัน ความสวยๆ งามๆ ความที่คิดถึงแง่บวกเยอะๆ กลุ่มนี้น่าเป็นห่วงเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป แชร์ประสบการณ์ แชร์เรื่องราวของมาดามสายฝอ ได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้า โปรดติดตามเรื่องราวดีๆ ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ จั่งพ้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้า เจอกันใหม่จ้า